สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะครับในรายการ
ไลฟ์สไตล์ by รัชนีค่ะ
ครับผม วันนี้จะพาท่านผู้ชมกับประธานนะ
ค่ะ
มา
มาไหน
เกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามอีกแล้ว
อะไร อ่ะเป็นผู้ชายยังชอบความสวยความงามอีก
โอ้โหสมัยนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
ผู้ชายก็ต้องดูแลตัวเองไม่ใช่แค่ผู้หญิงเดี๋ยวแพ้
อ๋อ อืมใช่ <laughs> เพราะว่ารัฐเนี่ยเป็นคนที่ชอบมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม
ใช่ไหมครับ ก็เลยมาเอาใจเลยแล้วพาท่านผู้ชมมาด้วยนะครับและตอนนี้เราก็อยู่ที่
ใช่ค่ะ ค่ะ
Minerva Clinic นะครับ
เราเคยมากันครั้งหนึ่งแล้วซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหเรียกร้องกันมาเยอะมากว่าอยากจะให้มาอีกนะคะ
ใช่ ครับผม อยากจะมาคุยอยากจะมารู้เรื่องนะครับนวัตกรรมในการทำศัลยกรรมสมัยใหม่เนี่ยเป็นยังไงแล้ววันนี้ผมก็ได้นัดคุณหมอไว้แล้วด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อื
นะครับแพทย์หญิงอนัชชาอัศดามงคล
ม ค่ะ
เดี๋ยวลองถามว่าคุณหมอพร้อมหรือยังนะครับน้องครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมออยู่ไหมครับ
คุณหมอกำลังรออยู่เลยนะคะ
รออยู่แล้วเหรอ
อ๋อรออยู่แล้ว
ค่ะใช่ค่ะ
โอเค
นะคะท่านผู้ชม งั้นเดี๋ยวก่อนที่จะไปพบกับคุณหมอนะคะเดี๋ยวเราพักเบรกโฆษณากันสักครู่ค่ะ
นะครับ ครับ ครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับแพทย์หญิงอนัชชาอัศดามงคลนะครับสวัสดีครับคุณหมอ
ค่ะ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีค่
ะ สวัสดี
ขอเรีย
ะ
ค่ะ
กสั้นๆว่าคุณหมอเจี๊ยบนะครับ
ค่ะ
คุณหมอเจี๊ยบ
คุณหมอเจี๊ยบนี่เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
จำง่าย ค่ะ
ในการทำศัลยกรรมแนวใหม่โดยไม่ต้องผ่าตัด
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับผมชื่อยาวๆ <laughs> แต่ฟังดูแล้วน่าสนใจ
ค่ะ
นะครับทำศัลยกรรมยังไงไม่ต้องผ่าตัด
ใช่
มีด้วยเหรอครับ
เป็นยังไงคะถึงไม่ต้องผ่าตัดนะคะ
ครับ
ก็คือพอเราพูดถึงศัลยกรรมเนี่ยเราจะนึกถึงการใช้มีดกรีดใช่
ใช่
ครับ
ไหมคะทีนี้การทำสวยแนวใหม่เนี่ยคือการไม่ต้องใช้มีดอีกต่อไป
ค่ะ
ก็คืออาจจะใช้แค่เข็ม
อื
ค่ะ
ม
ใช้แค่เข็ม
ค่ะ
ในการทำศัลยกรรม
ค่ะ
ทำอะไรได้บ้างครับ
ก็ตั้งแต่โบท็อกซ์ฟิลเลอร์หรือว่าร้อยไหมเพื่อยกกระชับใบหน้า
อื
แทนการดึงหน้า
ม ค่ะ
แบบศัลยกรรมที่ต้องกรีดต้องดึงมีรอยแผลมีรอยเย็บ
อ๋อสมัยก่อนนี่คือเวลาทำดึงหน้าต้องดึงแล้วก็ไปเย็บ
ค่ะ ใช่เย็บ
แผลหลังหู
ที่หลังหูที่มีรอยที่เขาจะเปิดดูกันว่าไปทำอะไรมาใช่ไหมคะแต่เนี้ย
ครับ อ๋อ
อื
เป็นแนวใหม่ที่ว่า
ม
ครับ
เราไม่อยากให้คนรู้ว่าเราไปทำอะไรมาแล้วก็รวดเร็วง่ายปลอดภัย
ใช่ คือ
รวดเร็วง่ายปลอดภัย
อื
ค่ะ
ไม่ต้องใช้มีด
ม
ค่ะ
ไม่ต้องพักฟื้น
ค่ะ
โอ้โหมีอย่างนี้ด้วยนะเดี๋ยวนี้
ดีจังเลย <laughs> นะคะ
นะครับ
พอทำไปแล้วเนี่ยหน้าเราจะเหมือนกับสภาพคงเดิมไหมคะหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมตอนทำตอนแรก
หน้าเราก็จะ ค่ะหน้าเราก็จะเปลี่ยนแปลงก็คือเหมือนกับว่ามันก็จะดีขึ้นแต่มันจะใช้เวลาอาจจะต้องรอประมาณ7วันสำหรับโบท็อกซ์หรือถ้าเป็นการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยมันก็จะเติมเต็มขึ้นมาทันที
ครับ
อื
ครับผม
ค่ะ
ม
และสำหรับคนที่สนใจหรือว่าอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยติดต่อคุณหมอได้ยังไงครับ
ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Minerva Clinic สยามดิสคัฟเวอรี่ชั้น 5 ค่ะ เบอร์ 02-658-0080-1 ค่ะ
ครับผมนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการครับ
ค่ะบริษัทเนโอไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลขายตรงของคนไทยค่ะ
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครับ
ร้านเสื้อผ้าสวยๆจากร้านคุณผิงหลังตลาดการบินไทยค่ะ
ครับแล้ววันนี้เรา3คนก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Until the trees and seas just up and fly away. Until the day that 8 times 8 times 8 is 4.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะครับในรายการ
ไลฟ์สไตล์ by รัชนีค่ะ
ครับผม แล้ววันนี้นะครับผมก็ยังอยู่กับแขกรับเชิญนะครับแพทย์หญิงอนัชชาอัศดามงคลนะครับคุณหมอเจี๊ยบสวัสดีครับ
ค่ะ คุณหมอเจี๊ยบสวัสดีค่
ค่ะสวัสดี
นะครับเมื่อ
ะ
ค่ะ
วานนี้นะครับเราคุยกันถึงเรื่องการร้อยไหมละลายการทำศัลยกรรมโดยที่ไม่ต้องผ่าตัด
เราก็ยัง ใช่ ค่ะ
นะครับแล้วก็ค้างกันไว้อยู่ที่
เราก็ยังค้าง ราคา
เรื่องของราคาที่ทุกคนอยากจะรู้นะครับวันนี้คุณหมอจะมาตอบให้นะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับแต่ก่อนที่จะไปรู้เรื่องราคาตอนนี้
ใช่ค่ะตอนนี้เราพักเบรกโฆษณาสักครู่ค่ะ
พักเบรก ครับ นะครับเราก็มาคุยกันถึงเรื่องของราคา นะครับราคาความแตกต่างกับการทำศัลยกรรมสมัยก่อนกับนวัตกรรมใหม่ตอนนี้
ราคา
ค่ะ
แตกต่างกันเยอะไหมครับราคา
ก็ยกตัวอย่างเช่นการผ่าตัดดึงหน้า
ค่ะ
ครับ
นะคะ ซึ่งมีทั้งแบบดึงธรรมดากับดึงแบบผ่านกล้องรุ่นใหม่
ครับ
อืมฮึ
นะคะราคาก็น่าจะอยู่ที่ประมาณเป็นหลักแสนอัพถึง 200,000แล้วแต่สถานที่
อืม แล้วพักฟื้นนานไหมคะคุณหมอ
พักฟื้นประมาณ1สัปดาห์ค่ะ เพราะว่าจะต้องมีหน้าจะอาจจะมีบวม
ครับ
ค่ะ
มีเขียวช้ำค่อนข้างมาก
อืม
ค่ะแล้วนวัตกรรมใหม่ในการพักฟื้นนี่เป็นยังไงคะคุณหมอ
ในนวัตกรรมใหม่เนี่ยการพักฟื้นเนี่ยถือว่าสามารถไปใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติเลยในวันรุ่งขึ้นนะคะ อาจจะมีแค่รอยจุดเข็มอยู่ประมาณ
อืม
2-3 ชั่วโมงหลังทำ
อืม
อืม
ค่ะ
แต่ของเก่านี่ก็คือต้องเป็นอาทิตย์เลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าจะต้องเป็นการกรีดแล้วก็ดึงไปเย็บที่หลังหู
โอ
อ่า
หรือว่าตามกรอบหน้าผาก
้
ทีนี้นวัตกรรมใหม่การร้อยไหมเนี่ยข้อดีก็คือ
ค่ะ
ไม่เสี่ยง
ค่ะ
ไม่ต้องพักฟื้นเร็วง่ายสะดวก
ครับ อืม
ค่ะ
ค่ะ
ถูกกว่าด้วยไหม
อ๋อ
ถูกกว่าด้วยค่ะ
ถูกกว่า
ราคาประมาณ
ราคา
ด้วย
เท่าไหร่คะคุณ
ถูกกว่า
อืม
หมอคะ
ราคาอยู่ที่ประมาณ 50,000 ถึง 100,000 นะคะ
ร้อยไหมเนี่ยนะคะร้อยไหมแบบธรรมชาติเนี่ยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นไหมละลาย
เห็นว่าคุณหมอเนี่ยคือจุดเด่นของคลินิกของเราที่นี่เนี่ยก็คือคุณหมอเนี่ยจบมาจากเกาหลี
ครับ
ค่ะ
โดยตรงเลยแล้วที่เกาหลีเนี่ยค่ะคุณหมอไปเรียน
ค่ะ
อืม
นานไหมคะคุณหมอคะ
ก็ไปเรื่อยๆอะค่ะ ไปทุกๆ2เดือนเลยอะค่ะ
ไป
อ๋อต้องไป
เพื่อไป
ไปทุกๆ2
อัพ
อัปเดต
เดือนไป
อ๋อไป
ใช่
อัปเดต
อัปเดตข้อมูลใหม่ๆ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้ว
ไปเอาองค์ความรู้ใหม่
ค่ะการร้อยไหมเนี่ยที่เกาหลีเขานิยมกันมากไหมคะ
ตอนนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมนะคะ
ๆอืม
เพราะว่าเกาหลีอย่างที่เราทราบกันว่าทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยทำศัลยกรรมกันประมาณ 90% ได้
อืม
อื
แล้วก็การร้อยไหมเนี่ยก็คือเป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงในเกาหลี
ม
ครับผม
เหมือนกัน เพราะว่ายกกระชับได้ทั้งใบหน้าลำตัว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เก็บต้นแขน ยกกระชับหน้าอก
อ๋อได้หมดเลย
ได้หมดเลยค่ะ
โอ้โห
แล้ว
แล้วก็ปลอดภัย
สำหรับลูกค้าคนไทยที่เนี่ยครับเป็นยังไงบ้างผู้ชายเริ่มมาใช้บริการไหม
ค่ะ ผู้ชายก็มาทำเยอะเหมือนกันส่วนมากจะเก็บ
เยอะไหมครับเยอะแล้ว
พวกใต้คางอะค่ะไขมัน
อ๋อ
อืมอย่างนี้เดี๋ยวผมก็เก็บได้
ใต้คางผู้ชาย
เดี๋ยวอาจารย์
เนาะ เออ
เดี๋ยวอาจารย์บดินทร์ดูก่อนเลย
นะครับคือตอนนี้เรายุคสมัยเปลี่ยนไปคือผู้ชายก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้
ได้
ใช่
ก็มาเป็นลูกค้าได้ไม่เห็นแปลกเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะสวยอยากจะหล่ออะไรก็แล้วแต่นะครับก็มาปรึกษาคุณหมอได้นะครับติดต่อคุณหมอได้ยังไงครับ
ค่ะ
ได้ที่สาขาสยามดิสคัฟเวอรี่ชั้น 5 มิเนอร์วาคลินิกนะคะโทร
ครับ
02-658-0080-1 ค่ะ
อืมนะครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณสปอนเซอร์หลักของเรานะคะบริษัทเนโอไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลขายตรงของคนไทยค่ะ
ครับ ครับหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครับ
ร้านเสื้อผ้าสวยๆจากร้านคุณผิงหลังตลาดการบินไทยค่ะ
ครับผมและวันนี้เราก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
See once again, my love.